คนเกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ช่างเถอะก็ได้ชื่อว่าตายทุกวันทุกวันนั่นแหละจะไม่ตายไม่มีสติที่เราตายอยู่ดีๆเนี่ยเวลาจะตายจริงๆจังๆมันไม่ได้อย่างนี้หรอกอย่างเรากล้าหาญอาถรรพ์ว่าตายอย่างนั้นอย่างนี้เราจะรักษาสติไว้อย่างนั้นอย่างนี้มันคงถาวรนั่นเป็นความคาดคะเนก็ดีอยู่เพื่อความกล้าหาญไปจนต่อสู้กับอันตรายคือความตายแต่เวลาตายจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นมันต้องเสื่อมไปทีละนิดละหน่อยเมื่อการเจ็บการปวดโดยการรวนทุรายโดยการที่เราไม่ได้ทำความเพียรภาวนาฝึกฝนอบรมอะไรมัวแต่เจ็บแต่ไข้มัวแต่ป่วยสติก็ต้องอ่อนลงไปตามธรรมดาคนที่จะมีสติกล้าหาญต่อสู้ความตายน้อยนะโดยมากมันจะเสื่อมลงไปมันจะยังเหลือแต่ความกระสับกระส่ายยังเหลือแต่ความกระวนกระวายยังเหลือแต่กิเลสเราละเราถอนอยู่ทุกวันทุกวันนั้นมันจะกลับฟื้นคืนมาเป็นผลให้เรายึดถือผู้มีสติมั่นคงดำรงไว้ซึ่งจิตของเราที่มั่นคงนั้นยังของน้อยนักน้อยหนาคนที่มีอายุตั้งร้อยปีแต่เกิดความประมาทเสียลุ่มหลงมัวเมาโดยวัตถุเข้าของโดยบ้านโดยช่องเรือนชานนั่นเรียกว่าผู้ประมาทมีอายุตั้งร้อยปีไม่มีดีอะไรเลยสู้เด็กเกิดขึ้นมาในวันนั้นแต่ก็ไม่มีสติมั่นคงยังดีกว่า